เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ แนะนำตัวเองนะครับ
ครับผมครับ ผม ลิขิลงครับ
เดินทางมาจากไหนครับ
เดินทางมาจากที่ถนนตกครับ
อ๋อติดติดติดตามพวกเรานานยัง
นานนานนานมากแล้วตั้งแต่ หลายอาจารย์เลยครับตั้งแต่อาจารย์ใหญ่ยนต์ไปซ่อมที่ตาคีมาด้วย
ครับ
แล้วก็อาจารย์ชัยวัฒน์อาจารย์มิตรอะไรเนี่ยฮะก็เข้ามาแล้วรวมรวมถึงอาจารย์ประภาสด้วยครับ
ครับอืม โอ้ โอ้เอฟ
ก็เคยแวะครับ
ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี ตัวจริง
เอฟ ซี จริงๆครับครับ
อ่าครับวันนี้ก็ได้มาซ่อมไดชาร์จนะครับ
ครับครับ
ไฟแบตโชว์แล้วก็ สั่งเพิ่มมาคือกล่อง ย้ายกล่องข้างเครื่องนะครับซึ่ง
ครับ
โรคประจำตัว Isuzu เครื่องสามพันตัวนี้นะครับคือกล่องข้างเครื่องชอบพังนะครับ ก็ วันนี้ก็ จัดการย้ายเสียเลยด้วยการใส่กล่องตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นมิเนียมนะครับเพื่อ กันร้อน นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งนะครับ ครับตอนนี้ก็ ประกอบติดตั้งเสร็จนะครับ ย้ายไปตรงนี้นะครับ
สงสัยเถ้าแก่เข็ดไปแล้ว
นี่ครับก็ แก้ปัญหาเรื่อง